บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมคณะร่วมประชุมพร้อมภาคเอกชนที่ห้องประชุมมีชัยชั้นสาม สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ พลตำรวจโทปิยะตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า มอบหมายให้พันตำรวจโทปรัชญาทิลา รองผู้กำกับการปราบปรามเจ้าหน้าที่รับผิดชอบโครงการให้การต้อนรับสรุปผลการปฏิบัติโดยละเอียดทำงานของภาคีเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่หรือ บิ๊กซี ตามโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ที่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้จำนวนมากขึ้นแล้วในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญต่างพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวกับผู้ร่วมประชุมว่าการดำเนินการตามโครงการดังกล่าวเพื่อสนองนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เน้นให้ทำงานอย่างต่อเนื่อง มุ่งเน้นเรื่องปัญหาของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะการก่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน กรณีมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด กล้อง เอ ไอ คอยตรวจจับ คอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการทำงานตามตรวจสอบหาคนร้ายได้ดีมาก และต้องร่วมมือกันทำงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล หรือหน่วยงานต่างๆ ต้องร่วมมือกัน ไม่ต้องการให้ต่างคนต่างทำ เช่น การติดตั้งกล้องต้องเชื่อมโยงกันเพื่อสะดวกในการติดตามคนร้าย หากลงมือก่อเหตุกับประชาชน เพื่อจะได้จับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว ชาวบ้านจะได้อุ่นใจและเชื่อมั่น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งโครงการดังกล่าวข้างต้นจะดีกว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเสียอีก เพราะเราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยดังกล่าว ซึ่งสากลทั่วโลกเขาใช้กันจำนวนมากแล้ว เช่นกัน พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บิ๊กโจ๊ก กล่าว จรัญชัยวงศ์ รายงาน
ครับก็ วันนี้ท่านผบ.ตรก็มอบหมายให้ผมลงมาตรวจติดตามนะครับ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับซึ่งวันนี้สภ.เมืองเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งใน ทั้งหมดประมาณร้อยสนร้อยร้อยสภนะครับที่ได้มีการขับเคลื่อนโครง